Where'd you go?
I went.
Can I ask you?
Yes, because I finished my practice at 3 a.m., at 2 a.m., 3 a.m., and I sneak out.
Right.
I went to Foodland. It's the best, best of the best. I love Foodland.
Yeah.
The restaurant there, oh my God. I'm not sure which Foodland I went, but it's the best menu I suggest.
Wait, จะ keep นะ
Can I suggest?
Go ahead, man. Go ahead.
I suggest is the American fried rice.
No! No!
You don't like? I like that because it's like tomato fried rice. Oh my God.
Yeah.
And then I ordered, what do you call that? The soup, the corn soup.
What is it?
อ๋อซุปข้าวโพด
Oh, it's so good. And then so nice. They're so nice. And then the food come out so fast. I'm so happy.
And
เราอาจจะบอกว่า I can eat Foodland for the rest of my life every single day.
ทุกคนวันนี้นะคะเราจะพากันที่บ้านเนี่ยไปทำภารกิจติ่งนะคะ เป็นติ่งของพี่ jacksonwang ใช่แล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เรากลับมาจากอยุธยาก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ของโปรโมชั่นเซ็ตของพี่ jacksonwang ที่เป็น Happy Set นะคะ ที่ foodland เนี่ยเขาเหมือนกับแบบว่า create ขึ้นมาเพื่อมาตอบสนองความฮอตนะคะของพี่แจ็คสัน ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าของจะหมดหรือเปล่านะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ร้านถูกและดีนะคะ foodland กันนะคะ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ ว่าจะเหลือให้เราได้ทำภารกิจติ่งนี้หรือเปล่าค่ะ
ทุกคนเราถึงแล้วแต่คนเยอะมาก ไม่อยากจะบอก
จะบอกว่าคนเยอะมากแต่เราไม่กล้าถ่ายในร้านเพราะว่าเดี๋ยวติดคนแล้วเราลงคลิปไม่ได้ คือตอนนี้ให้เหมือนเป็นแบบว่าสั่งอาหารรอนะคะ นี่คือรายการอาหาร เราก็สั่งชุดพี่แจ็คไปแล้วแล้วก็สั่งเพิ่มนิดหน่อยให้ลูกนะคะ เดี๋ยวมารอดูว่าอีกนานไหมตอนนี้ 1 ทุ่ม 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวดูว่าจะได้โต๊ะตอนกี่โมง
ก่อนนะ
อร่อย มันไม่กินยังไม่ถึงไหนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ รอเป็นปลายแป๊บนะคะ อันนี้เป็นเซ็ตพี่แจ็คนะเซ็ตพี่แจ็คเนี่ยเขาลดราคาเหลือ 99 บาท ซุปข้าวโพดบวกข้าวผัดอเมริกัน
นี่คือพี่แจ็คเหรอ
อือหือ นี่ไงซุปข้าวโพด
พี่แจ็คสั่งเคยมากินเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ว่าอาจจะเป็นสาขาอื่น นี่เราอยู่สาขาพัฒนาการใกล้บ้านเรา
อยากกินอะไรอ่ะ
น้องชอบพี่แจ็คสันเหมือนแบบนี้ไหมชอบไหมทำไมถึงชอบคะ
เพราะว่าหล่อดี
เพราะหล่อดี น้องชอบใครในวง GOT7 ที่สุด
พี่ยองแจ
พี่ยองแจ อ
ชอบใคีรนะ
พี่ยองแก
ทำไมถึงชอบพี่ยองแก
สีดี
ทุกคนคะคือนี่เลย เซตพี่แจ็คนะคะ แต่ว่าข้าวผัดอเมริกันยังไม่มา นี่คือสลัดที่เราโบตั๋นสั่งเพิ่มเพราะโบตั๋นจะต้องกินสลัดทุกมื้อนะคะ เป็นสัดส่วน 2 ใน 4ของอาหารทุกมื้อเป็นสูตรดูแลร่างกายดูแลน้ำหนักแล้วก็ผิวพรรณนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอหน้าตาข้าวผัดอเมริกันที่นี่ไม่ได้กินนานมากแล้วนะคะ นี่นะคะซุปข้าวโพดก็ เป็นซุปข้าวโพดที่ออกแบบ ติดหวานนะโบตั๋นว่า
เธอ
รสชาติก็
ว่าเธอ
โบตั๋นกำลังคิดว่าพี่แจ็คอาจจะเป็นคนชอบ อาหารรสชาติหวานนะเพราะว่าอย่างข้าวผัดอเมริกันก็เป็นแบบผัดซอสมะเขือเทศก็มีความหวานอมเปรี้ยวนะคะก็ออกหวานอ่ะให้ซุปหน่อยนะคะ นี่ประกาศตัวเป็นอากาเซ่แล้วนะ
เจ๊อยากกินขนมปังกรอบ
ทุกคนมาแล้วค่ะ ข้าวผัดอเมริกันพี่แจ็คอุ้ย ไข่ดาวเป็นรูปหัวใจด้วยดาดาดูดิ
เป็นฟองเลยอ่ะ
ไข่ดาวเป็นรูปหัวใจด้วยยกให้ดาดาเลยค่ะ
เอาเลยดา
ให้ดาดายกเลยให้ดาดายก
เอาอยากได้แตงกวา
ได้เลยกินเลยค่ะชอบกินแตงกวา มีไส้กรอกนะแบ่งกินกับดาดาได้นะ
เอา หั่นให้น้องหน่อย
อ๋อครบแล้วนะเซตพี่แจ็คเนี่ยนะคะสองอย่างนี้นะคะ รวม 99 บาท วันนี้วันสุดท้ายละขอโทษด้วยที่ทำคลิปช้าทุกคนใครอดก็รอพี่แจ็คป้ายยาหน่อยเด้อ
นะ
นี่สลัดโอเคเซฟเฟรนช์ฟรายของน้องมาแล้วนี่ ดูว่าอร่อยไหมซุปข้าวโพด เกลี้ยงเลยค่ะ นี่นะคะเขาให้หลอดมาแต่ว่า เราจะไม่ใช้นะคะ เพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะว่าไอ้ตัวหลอดเนี้ยมันย่อยสลายยากมากนะคะ แล้วก็เราเคยเห็นภาพที่มันไปติดอยู่ในท้องเต่าไปพั
อันนี้นี่ไงห้ามใช้หลอด
นสัตว์น้ำใช่ ใช่ใช่น้องบอกว่านี่ไงกินนี่ไงห้ามใช้หลอดนะให้ดู Say no ใช่ค่ะดูพลาสติก หลอดหรือว่าถุงพลาสติกทุกอย่างเลยลูกถ้าไหนลดได้ก็ควรจะลดนะคะ กิ่งกิ้งชอบที่นี่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ทำไมอะลูก
อาหารอะไรดีนะ
แล้วชอบอะไรอีก เป็นไฟรายมันไม่เหมือนกันเหรอกับที่อื่นอ่ะ ไม่เหมือนเหรอคะ
อร่อยกว่าจะ
โอเคค่ะ คลิปนี้ขอจบไปเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คือแบบปังปุริเย่มากเลยนะคะ ยินดีกับ foodland ด้วยนะคะ เฮียนี่เขาไม่ธรรมดา อภินิหาร jacksonwang นะคะ บ๊ายบาย
เมนูพี่แจ็คสันหวังอร่อยมากเลยค่ะ ลานะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ กด subscribe ปุ่มสีแดงนี้ บ๊ายบาย